เราทุกๆคนนั้นล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งการกระทําไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือทางใจก็ตามเมื่อทําความชั่วก็ย่อมส่งผลให้ไปสู่อบายแต่ถ้าหากทํากรรมดีก็ย่อมส่งผลไปสู่สุขติภูมิหรือสวรรค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่าสัตว์ที่พปเกิดในอบายภูมินั้นอุปมาเหมือนฝุ่นในผืนแผ่นดินใหญ่แต่สัตว์ที่พปเกิดในสวรรค์นั้นอุปมาเหมือนฝุ่นในเล็บมือดังนั้นเพราะความไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรม จึงทําให้เราเดําเนินชีวิตด้วยความผิดพลาดต้องไปสู่าบาภูมิรับทุกทรมานซึ่งเมื่อเราไปถึงตรงนั้นแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะคิดพูดว่ารู้อย่างนี้ทําบุญกุศลสร้างความดีให้มากๆดีกว่ากฎแห่งกรรมเป็นกฎสากลที่ทุกคนต้องศึกษาเพราะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตามล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้นให้เราตั้งใจสั่งสมบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลังจเจริญพร